ยบ่รอ
อ่ะสวยอ่ะสวยสวย
มาจะมาไหมสวยอยู่นี่อ่ะ มันได้ลาออกจากบ้านแล้วมันไปแล้ว แม่ง จะมาไม่มา จะมาไม่มา จะมาไม่มา
มันหวานไหมล่ะ
มาไม่มาบ้านอ่ะมาไม่มา มาไม่มา ไม่มาไม่ต้องกินข้าววันนี้นะพ่อยกให้สวยให้หมาตัวอื่นแน่แม่เอาหมกสวยแรงเข้ามาหมกลงด้วยแม่ <laughs> มาละยายมาแล้ว
มาไป
เลยบ้านอีก
นั่นนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบักลุงบักลุง
ไอ้เกิดตีนเจ้านะยาย อะไรมันรู้ว่าเจ้าจะไปจับมัน เอาบักนี่มึงเป็นอย่าง
แล่นตัดหน้ารถ
เสียใส่มันมาได้ดอก
ใส่อีสวยนี่แล้วเป็นตัวล่อ
ใส่อีสวยเป็นตัวล่อ
ล่อซื้อยาบ้า
เจ้าไอ้สวยออกไปล่อข้าวเจ้าเข้าบ้านนะครับ
โอ้ยกันเลยก็ได้ เดี๋ยวกันเนี่ย
จ้ายาเกียดข่อยคักแท้เป็นได้แค่เพียงตัวล่อเจ้าเจ้า เออ
เดี๋ยวเป็นลม
นี่
มาแล้วอยากจูงเลยบัดนี้
ไปน้ำกันเลยบัดนี้
มันนี่
เรียบร้อยบัดนี้ หมาเจ้าของตัวน้อยก็หมาสิไปอยากจูง ไส้บีเลียนมันผ้าลอยเด้อ เปลี่ยนบ่อีมิวสิกบินล่ะ เออยากเลยบัดนี้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ไปกันดักกู เลี้ยวขวาเลยจังหวะนี้ โอ้ย บ่หอดบ้านจักเที่ยดอก ไปยายไปสิไปนำมันยายไปไป
คนดีมาก ไปละละ
ไปเออพาสวยกลับบ้านแล้วเด้อพาสวยไปเร็วกลับบ้านสวยสวยกลับบ้านเร็วๆสวยกลับบ้านสวยกลับบ้านเร็วๆ สวยกลับบ้านเร็วๆ
ไม่อยากจูงหมาบัดนี้หมา
เกือบบินไหมป้าปากเกือบไถว่าหัน
อยากจูงมันไหลบัดนี้
เขาเจ้าเขาเจ้ามึงจะสองจิตสองใจว่ามึงสิไปเล่นนั่น นั่น ลูกบักข้านี่ ไปแล้ว อีอ้วน แม่อีอ้วนล้วน ตกใจ ตกใจ ไซบีเรียนหลุดไม่ใช่เรื่องที่อะไรนะไม่อยากไปไอ้บอยไม่อยากไป อีอ้วนหลุด อีอ้วนหลุดอีช่วยเลย หลุดโบกก็
มันว่าหัวจักของไปเนาะมันโง่เนาะ
ข่อยก็บ่รู้ว่ามันหลุดกันข่อยรู้ข่อยแล่นเลยยาย ว่ากูคือโง่แต่ว่า
สรุปบักปึกกับบักกลับมานะครับ
มาปึกไปใส่ว่า ปึกไปใส่ว่า
ไปมาเลยนะมันมาเองหรอก โอ้บักห่านี่ ยิกลิกจอกหลอก